สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็น นางกวักนะครับงาแกะหลวงพ่อเดิมนะ นี่นะครับ ก็มีนางกวักแล้วก็มีตะกรุดเงินท่านมาด้วยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับชุดนี้นะครับเนาะชุดนี้นะครับเคยอยู่ใน ตลับสีผึ้งคันฉ่องท่านนะครับนะนี่นะครับ ก็ เขาเกิดการเจ้าของเก่านะครับเขาเกิดการแบ่งกันนะครับแล้วก็ คนนี้ก็ได้นางกวักกับเนี่ยตะกรุดเงินมานะครับเนาะแล้วก็คนที่ได้คันฉ่องไปก็จะมีนะครับตะกรุดทองกับตะกรุดนาคนะครับตะกรุดมี3กษัตริย์นะครับตะกรุดสาริกา3กษัตริย์นะ ที่อยู่ในคันฉ่องนะครับก็จะมีเงิน เนี่ยครับมีเงินทองนาคนะครับเนาะเขาได้ทองกับนาคไปก็คือมีราคานะครับเนาะแล้วก็เนี่ยคนนี้ก็เลยได้นางกวักกับตะกรุดเงินมานะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมมาส่องกันนะครับเนาะ ก็ดูยังไงก็ง่ายๆสั้นๆนะครับแล้วก็เป็นงาแท้นะดูให้เป็นงาแท้นะครับเนาะแล้วก็ นะครับ แกะมือนะครับเนาะแกะมือแล้วก็อึ๊บดูให้เก่าถึงยุคนะครับเนาะ ก็ประมาณก็แค่นี้เองนะครับดูพระเครื่องรางมันก็ไม่ได้ ยุ่งวุ่นวายอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูศิลปะกันนะครับเนาะนะครับ ว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมไหมนะครับเนาะก็คือแนวทางการเล่นหานั่นเองเห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะงาแท้นะครับแล้วดูไม่มีนะ <laughs> เห็นไหมครับสีผึ้งนะครับที่ผมบอกนะครับอยู่ในตลับสีผึ้งมาก่อนนะครับ สีผึ้ง ยังมีเกาะอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับแล้วเขานอนตลับสีผึ้งมานะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ แกะอะไรก็ให้เก่านะครับเนาะเห็นไหมครับ สีผึ้งยังติดอยู่เลยนะครับผมนะนี่นะครับ ก็นะครับตะกรุดเงินก็เห็นไหมครับนะดูให้เก่าถึงยุคนะครับเห็นไหมครับ ยุคหลวงพ่อเดิมนะครับตะกรุดสาริกานะครับผมนะเห็นไหมครับเนาะ นี่นะครับก็ เราไปดูแนวทางการเล่นหากันนะครับผมนะ นี่นะครับเขาก็นอนใน คันฉ่องมาอารมณ์ประมาณนี้เห็นไหมครับนะนี่นะครับ เนี่ยตลับคันฉ่องท่านนะครับ นี่นะครับเนาะจะเป็นเนี่ยนางกวักกับเห็นไหมครับตะกรุดสาริกานะครับเนาะมี3ดอกนะครับเนาะจะมีเงินทองนาคนะครับเนาะ นะครับนี่นะครับ ก็นะครับ นางกวักของหลวงพ่อเดิมนะครับศิลมีหลายแบบเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นศิลนี่นะครับเนาะ ศิลกลมๆศิลลีๆนะครับเนาะแล้วดูการแกะนะครับเนาะ แกะมือนะครับเนาะจะมีนะครับ มี กลมๆนะครับเหลี่ยมๆนะครับผมนะ เหลี่ยมๆแล้วก็สี่เหลี่ยมก็มีนะครับผมสี่เหลี่ยมก็มีนะครับเป็นรูปอย่างนี้ก็มีนะครับเนาะเห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมก็มีนะครับสำคัญก็คือนะครับ เป็นนางกวักงาแกะใช่ไหมครับนะครับดูให้เป็นงาแท้นะครับเนาะ แล้วก็ดูให้เก่านะครับธรรมชาติงาเก่าเห็นไหมครับนี่นะ จอกฉ่ำๆนะครับผมนะนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเขานอนสีผึ้งมานะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเราจะมีคราบต่างๆนะครับเนาะ นี่นะเพื่อนพี่ๆนะครับ ก็บอกเพื่อนพี่ๆไว้นะครับจะได้รู้นะครับว่าท่านนะครับมีสร้างนางกวัก หลายอย่างนะครับเนาะเราดูศิลป์นะครับดูศิลป์การแกะเห็นไหมครับนะมีหลายอย่างนะเห็นไหมครับเหลี่ยมๆนะครับเนาะ นี่นะครับแล้วก็มีทั้งปีเป็นปีนักษัตริย์ด้วยนะครับนางกวักหลวงพ่อเดิมนะครับมีสร้างหลายอย่างนะครับเพราะงานงาแกะนะครับเนาะนะครับ เขาแกะจากมือครับนะครับงานเขาทำมือใช้มือแกะครับมันไม่ใช่ปั๊มนะครับเนาะ นะครับงาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นนู้นชิ้นนี้เขาก็ต้องแกะตามสภาพนะครับเนาะ นะครับมันเลยทำให้ชิ้นงานมี หลายขนาดหลายแบบนะครับเนาะแต่เชิงช่างเห็นไหมครับมี เป็นรูปรอยองค์ก็มีเห็นไหมครับแต่เชิงช่างนะครับเห็นไหมครับเชิงช่างนะครับเนาะ แล้วก็ดูงาให้เก่านะครับผมนะ ก็แค่นี้เองนะครับเนาะดูนางกวักท่านนะครับเห็นไหมครับ นี่ดูนะครับงาเก่านะครับเนาะ จะออกเหลืองๆช้ำๆนะครับเดี๋ยวนะครับ ดูศิลป์ดูอะไรนะครับดูให้เก่าถึงยุคแล้วก็ดูเป็นงาแท้นะครับมันก็เท่านั้นเองนะ ครับนี่เห็นไหมครับตลับสีผึ้งคันฉ่องท่านจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ครับ นี่เห็นไหมครับ สีผึ้งคันฉ่องท่านนะครับเนาะเดี๋ยว อึ๊บ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ คันฉ่องท่านนะครับเนาะนี่นะครับ ก็นะครับเนาะก่อนมาลงกล้องส่องกันนะครับก็ มาพูดคุยกันสักนิดนึงนะครับ ถึงเรื่องนะเพื่อนพี่นะ พุทธคุณพระเครื่องนะครับเนาะนะครับก็คือพระเครื่องนะครับมันทำให้เรามาเจอกันนะครับมันทำให้เรามารู้จักกันนะ เราได้รู้จักกันนะเพื่อนพี่ทุกคนนะครับนะครับคือพุทธคุณพระเครื่องนะครับมันอยู่คู่กับสังคมไทยมาเนิ่นนานนมนานนะครับเนาะ นะครับแล้วยุคสมัยเนี้ยนะครับมันห่างจาก คืออะไรมันเจริญขึ้นนะครับเนาะแล้วสื่อเสอมันก็เยอะแยะมากมายมันทำให้ห่างจาก พุทธคุณอะไรต่างๆนะครับเนาะพุทธคุณพระเครื่องยุคเก่าเนี่ยนะครับมีตั้งแต่พระเจ้าตากสินนะครับเนาะ กู้ชาติกู้แผ่นดินนะครับท่านจะมีพระพิจิตรนะเหน็บในหมวกนะครับเนาะไปอ่านประวัติดูได้นะครับเนาะ นะครับแล้วก็มีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นยุคสมเด็จโตนะครับเนาะพอสมเด็จโต ท่านมรณภาพถูกไหมครับท่านมรณภาพนะครับก็ มีโรคห่าระบาดครั้งใหญ่นะครับเนาะนะครับ ท่านก็มีช่วงนั้นก็มีเอาพระสมเด็จนะครับเนาะเอาพระสมเด็จไปแช่น้ำนะครับไปทำน้ำมนต์นะครับแล้วก็ดื่มกิน ก็ทำให้หลายๆคนหายนะครับเนาะหลายๆคนหายก็เยอะนะครับ ต่อมานะครับก็มียุคพระสังฆราชแพรนะครับโรคหาก็กลับมาอีก นะครับพระสังฆราชแพรก็เลยทำกิ่งเห็นไหมครับกิ่งแช่น้ำมนต์ต่างๆนะครับเนาะเอาไปทำน้ำมนต์นะครับปลุกเสกกัน กินก็รักษาโรคหายนะครับผมนะครับแล้วมันก็มีช่วงสงครามต่างๆนะครับเนาะ สงครามต่างๆสงครามอินโดจีนครั้งที่1ครั้งที่2สงครามอินโดจีนสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามนะครับ มันมีต่างๆครับนะครับแล้วมันก็มีประสบการณ์ ที่ทำให้คนไทยอ่ะประสบพบเจอกับปาฏิหาริย์มากมายนะครับเนาะนะครับมันก็เลย เป็นที่ศรัทธานะครับเนาะคนศรัทธาพระเกจิอาจารย์นะครับเนาะเขาก็เลยเสาะหาพระเครื่อง แล้วก็ไปกราบท่านฝากตัวเป็นศิษย์ท่านนะครับ ดูง่ายๆนะครับเนาะ นะครับ ดูง่ายๆครับนะครับกรมหลวงชุมพรเห็นไหมครับนะครับ เสด็จไอ้ร.5เห็นไหมครับท่านจะไปยุโรปท่านไปขอคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอยู่เห็นไหมครับร.9เห็นไหมครับท่านก็ไปทุกวัดเห็นไหมครับหลวงพ่อคล้ายหลวงพ่อเกษม ท่านไปหมดอะครับเนาะ นะครับเพราะท่านรู้ท่านสื่อถึง ความแบบ ความมีพุทธคุณของพระเครื่องนะครับเนาะ สมัยก่อนนะครับพระเครื่องนะครับเนาะพระเครื่อง คือไม่ใช่พระเครื่องสมัยก่อนวัดนะครับเนาะวัดเนี่ยแทบจะเป็นจุดศูนย์กลางของทุกอย่างเลยนะครับเป็นทั้งโรงเรียน เป็นทั้งโรงพยาบาลนะครับก็ถึงมีหมอยาคือเห็นไหมครับโรคในรักษาไม่หายก็ไป หาพระนะครับเป็นหมอยาต่างๆนะครับเนาะ ถูกไหมครับ มันเป็นแทบทุกอย่างเลยนะเป็นหนังสือเป็นโรงเรียนเป็นอะไรนะครับเนาะมันสำคัญมากๆนะครับเนาะ นะครับที่มันอยู่คู่สังคมไทยเรามาเนิ่นนานนะครับเนาะ พุทธคุณพระเครื่องนะครับมันก็ พอนะครับเนาะพอเป็นยุคเรานะครับเนาะตอนเด็กๆเห็นไหมครับพ่อแม่เขาก็เลยแบบจะให้เราห้อยพระเครื่องมาตั้งแต่เด็กถูกไหมครับ พ่อแม่นะครับก็ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกถูกไหมครับเพราะพ่อแม่ก็รักลูกผมก็พ่อคนหนึ่งนะครับ คืออย่าว่าแต่พระเครื่องดีๆเลยนะครับชีวิตนะครับชีวิตพ่อแม่เขาให้ลูกได้ถูกไหมครับ พระเครื่องก็คือสิ่งดีที่พ่อแม่เขาให้เรานะครับเนาะตอนเด็กๆผมก็จำความได้นะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่แหวนนะครับเนาะที่องค์แรกที่แม่จะให้ห้อยนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับเนาะที่ผมแบบที่พระพ่อแม่เขาให้มาห้อยนะครับ พอไปทหารก็พ่อก็ให้หลวงปู่ทวดไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับ นี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่นะครับเขาหวังดี ที่เขามีต่อลูกนะครับเขาก็หาพระดีๆมาให้นะครับรวมถึง เพื่อนพี่ๆหลายๆท่านนั่นแหละที่มาแบ่งพานะครับเอาจะไปให้ลูกใช้จะไปอะไรใช้ขอแบ่งเยอะแยะมากมายนะครับ นะครับเขาเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เรามีให้ต่อกันนะครับเนาะ นะครับแล้วพอเรากราบไหว้นะครับเราศรัทธาพระนะครับเพราะสิ่งดีๆที่ผมบอกมาตลอดนะเมื่อกี้นะครับเนาะ เราโดนสั่งสอนมาแล้วเราก็กราบไหว้พระสวดมนต์ถูกไหมครับแล้วพอมีโลกโซเชียลนะครับเนาะก็ว่าสวดมนต์ก็ไม่ดีนะครับกราบพระก็ไม่ดีสร้างมาจากอิฐหินปูนทรายไปกราบทำไม อะไรเยอะแยะนะครับพอเรากราบพระผมถามจริงๆเรากราบพระนะครับเราเห็นพระเนี่ยเราระลึกถึงอะไรครับ เราระลึกถึงอิฐหินปูนทรายหรือเปล่าครับ เราระลึกถึงนะครับ เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าครับนะครับเพราะท่านเป็นรูปพระพุทธเจ้าถูกไหมครับ เราไหว้รูปหล่อรูปปั้นของร.5เราก็ไหว้ถึงเราระลึกถึงบุญคุณท่านครับท่านเลิกทาสถูกไหมครับเราไหว้ถึงเราไปไหว้รูปปั้นสมเด็จพระเจ้าตากนะครับ เราก็ระลึกถึงท่านที่ท่านช่วยกู้ชาติกู้แผ่นดินทำให้เรามีแผ่นดินเหยียบทุกวันนี้ถูกไหมครับ นะครับถ้าคุณบอกทำจากอิฐหินปูนทรายอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องไหว้พ่อแม่นะครับ ถ้าพ่อแม่ตามหลักธรรมก็คือธาตุสี่ครับดินน้ำลมไฟถูกไหมครับไม่ต้องไปไหว้ครับ ไม่มีตัวตน ถูกไหมครับ เขาไหว้เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของสิ่งนั้นนะครับ นะครับและทางพุทธเนี่ยนะครับความกตัญญูเนี่ยนะครับ มันสำคัญมากๆนะครับเนาะในทางพุทธนะครับไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาครูบาอาจารย์ นะครับ มันสำคัญมากๆนะครับเนาะมันทำให้เรา นะครับมันทำให้เราเป็นคนดีครับนะครับคนดีมีศีลมีธรรมนะครับคำสอนท่านก็คือศีลนะครับคุณยึดถือไว้นะครับ คิดง่ายๆครับมันอาจจะไม่ได้บุญอะไรก็คิดง่ายๆนะครับเนาะ คุณถือไว้เนี่ยนะครับ แล้วคุณลองใช้ชีวิตกับคนรอบข้างสินะคุณไม่ลักขโมย คุณไม่ไปฆ่าอะไรวุ่นวายคุณไม่ผิดลูกผิดเมียคุณไม่พูดจาโกหกคุณไม่ดื่มอะไรเงี้ยมันก็ทำให้สังคมนั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขถูกไหมครับเราไม่พูดถึงว่าถือแล้วจะขึ้นสวรรค์นรกนะพูดกันตรงๆนะครับถ้าคุณไม่ถือศีลพวกนี้ก็ลูกเมียใครกูเอาหมดนะครับโกหกแม่งโกหกไปลักเล็กขโมยน้อยก็ลักเล็กขโมยไป แล้วสังคมนั้นจะอยู่ยังไงอะครับถูกไหมครับ อะไรสิ่งที่มันดีๆอยู่แล้วนะครับเนาะนะครับอะไรสิ่งที่มันดีๆอยู่แล้วนะครับ มันก็ปล่อยมันดีไปครับนะครับไอ้สิ่งที่มันไม่ดี เราค่อยว่ากันนะครับเนาะพระผมพูดนะครับเนาะก็มีทั้งดีและไม่ดีครับนะครับพระเกจิที่แบบ ท่านนะครับท่านทิ้งร่างไว้ให้กราบไหว้นะครับก็เรากราบไหว้นะครับมันก็ระลึกถึงคุณท่านนะครับท่านสร้างวัดนะครับถูกไหมครับส่วนมากพระเกจิที่มีสังขารพวกนี้จะเป็นเกี่ยวความสัมพันธ์กับวัดนั้นนะครับแล้วก็คือสร้างวัดนั้นมา อะไรนั้นมาก็คือวัดนั้นนะครับท่านสร้างครับเรากราบไหว้แล้วก็ระลึกถึงนะครับว่าท่านช่วยสร้างสืบสานพระพุทธศาสนานะครับหรือไม่ก็ นะครับท่านสร้างพระเครื่องนะครับเนาะให้เราแบบได้ใช้พุทธคุณแล้วก็บางคนก็เกิดประสบการณ์นะครับเนาะพระหลายๆองค์นะผมเกิดประสบการณ์ผมก็เลยดันด้นไปกราบนะครับที่ผมจะลง ภาพไปต่างๆนะครับผมมีประสบการณ์ผมก็ไปกราบไปไหว้ท่านนะครับ นะครับก็ เห็นร่างท่านไม่เน่าไม่เปื่อยแล้วก็กราบไหว้แล้วเราก็ระลึกถึง ท่านนะครับที่ท่านแบบเมตตาเราช่วยเหลือเรานะครับมันก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ นะครับนะครับมันเป็นสิ่งดีๆอยู่แล้วนะครับนะพี่แบบ ก็มานะพี่นะ มาลงกล้องสองกันนะครับ เป็นนะครับเนาะนางกวักนะครับเนาะนางกวักงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะนี่นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับเนาะเคยอยู่ในตลับสีผึ้งคันฉ่องท่านมาก่อนนะครับก็ดูนะครับ เป็นงาแกะงาแท้นะครับแล้วดูนะครับดูสีผึ้งยังเกาะอยู่เลยนะครับ นะครับดูศิลปะท่านนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ เห็นไหมครับ ศิลปะความฉ่ำความอะไรของงานนะครับเนาะนะครับ แท้ถึงยุคดูง่ายนะครับ แล้วก็มานี่นะครับ ก็มาพร้อม ตะกรุดเงินนะครับตะกรุดสาลิกาเงินที่อยู่ในตลับสีผึ้งเหมือนกันนั่นแหละนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเคยมีทั้งนะครับคือในตลับสีผึ้งเนี่ยมีทั้งเงิน ทองนาคนะครับแต่เกิดการ <laughs> แบบไอ้นี่กันนะครับเจ้าของเก่าเขานะเขาแบ่งกันนะครับก็คือทองนาคกับคันฉ่องก็ไปอยู่กับคนนั้นนะครับเนาะ คนนี้เขาก็เลยได้นะครับเนาะ ตะกรุดเงินกับนางกวักงาแกะมานะครับเนาะนะครับ ก็มาถึงผมก็เลยได้ เช่ากันมานะครับผมนะ นี่นะ พระแท้นะครับเนาะนะครับพระทำมือพวกนี้นะครับนะดูศิลป์นะครับ ดูศิลปะนะครับเนาะเห็นไหมครับ ดูศิลปะนะครับนะดู ศิลปะนะงานแกะมือนะครับแล้วก็ดูให้เป็น งาแท้นะครับเนาะแล้วก็ดูให้เก่าถึงยุคนะครับ มันก็แค่นี้เองนะครับเนาะในการ เล่นพระนะครับเก็บพระสะสมพระนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน ตลอดมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าพอจะได้แนวทางพอจะได้ความรู้นะในการเล่นพระสะสมพระ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมก็ด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ